คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการ Live OBS เพื่อส่งภาพไปที่ Line นะครับ โดยการใช้วิดีโอคอลนะครับ ในการไลฟ์ครั้งนี้นั้นจะไม่สามารถทำได้ตรงๆเหมือนกับ Facebook กับ YouTube นะครับ จะต้องใช้วิธีการจำลองเพื่อให้ตัว OBS ให้เป็นกล้องตัวหนึ่งของ Line นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะแนะนำวิธีการที่จะทำให้ OBS ของเรากลายเป็นกล้องนะครับ วิธีการก็คือ ท่านจะต้องเปิดเว็บไซต์นะครับของ OBS นะครับ search คำว่า OBS Virtual Cam นะครับแบบนี้นะครับ ท่านก็จะเจอเว็บไซต์บรรทัดแรกตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ นี่ครับ ท่านก็จะเจอหน้าตา ที่เป็นปลั๊กอินแบบนี้นะครับ เพราะนั้นจะต้องทำการติดตั้งปลั๊กอินตรงนี้เข้าไปใน OBS ก่อนนะครับ วิธีการนี้ใช้ได้เฉพาะ Windows เท่านั้นนะครับ ยังไม่ support Mac นะฮะ คนไหนที่ใช้ Mac ก็ยังจะใช้ไม่ได้นะครับในฟังก์ชันนี้นะครับ ไปที่ Go to Download ครับ ตรงนี้นะครับ ก็รอสักครู่นะครับในการโหลดโปรแกรมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วมันจะอยู่ที่มุมล่างด้านซ้ายนะครับ ให้ท่านทำการดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ก็เลือก choice ที่ 1 ก็แล้วกันนะครับ มันจะเลือกได้ 4 Virtual Camera นะครับ โอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้ทำการ finish ครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ มีเครื่องมือตรง Tool ตรงนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Virtual Cam ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกหนึ่งครั้งเพื่อเปิดการทำงานของ Virtual Camera นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Auto Start นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ flip ก็คือกลับหน้ากล้องนะครับ ตรงนี้จะมี Camera อยู่ 4 ตัวนะครับ ให้เลือกตัวที่ 1 นะครับ ตรงนี้ตั้งค่าเป็น 30 ครับ แล้วก็ Start นะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วอันนี้ก็เอาไปซ่อนเก็บไว้ก่อนนะครับ ข้างล่าง จากนั้นนะครับให้ท่านเปิด Line บนคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ หาคำว่า call ให้เจอนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตั้ง Camera ตรงนี้ให้เป็น OBS Camera ครับ เท่านี้เองนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไปนะครับ จากนั้นก็เลือกห้องที่เราจะ Live นะครับ กดที่วิดีโอ Group Call นะครับ ตรงนี้นะครับ Start นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับเรานะครับ เราก็ทำการรับครับ กดตรงนี้นะครับ ร่วมการโทรนะครับ ปั๊บ ตกลงนะครับ เท่านี้เองครับ เครื่องโทรศัพท์ ใน Line ก็จะทำการไลฟ์นะครับ เข้ากับ Line นะครับ ทางด้าน ตรงนี้นะครับเป็นของโทรศัพท์มือถือนะครับ ข้างบนก็จะเป็น ของ OBS นะครับ คราวนี้ท่านจะใส่อะไรท่านก็ว่าไปนะครับ และนี่ก็คือหน้าจอของโทรศัพท์มือถือและ OBS ที่อยู่ข้างบนนะครับในการไลฟ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยากครับลอง ไปฝึกซ้อมดูนะครับ แล้วก็ติดตั้งปลั๊กอินให้เรียบร้อยนะครับ หากมีปัญหาอะไรใน การทำตามคลิปนี้ก็ให้โพสต์กระทู้ถามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลองฝึกทำตามดูครับ